อุ้ยอย่างนี้ก็ต้องหนูแล้วป้าตัวท็อปว่ะ
วิชั่นคืออะไร
วิชั่นคือ
มันคือยาก
ข้อสาม
กับสไปเดอร์แมน
ไม่น่าเชื่อได้ ไม่ฟังแล้วคนเนี้ยมา
เลือกจากคนหล่อได้ไหม
อุ้ย
และทุกคนก็เข้ามาสู่รายการ HatoBito Top Class เดี๋ยวเราให้นักเรียนแต่ละคนแนะนำตัวเองกันหน่อยนะฮะ
สวัสดีค่ะ เดียค่ะ
เข็มค่ะ
ใช่ค่ะ
จิ๊บค่ะ
สมายค่ะ
ตอนนี้ทุกคนรู้หรือเปล่าว่าเราจะมาทำอะไรกันในวันนี้
ทำกับข้าวใช่ไหมกินข้าว
เราไปไกล โอเควันนี้นะฮะ Hato Top Class เนี่ยเป็นรายการใหม่ของพวกเราที่เราจะมาทายกันว่าอะไรคือตัวท็อปที่สุดในแต่ละคำถาม
อุ้ยอย่างนี้ก็ต้องหนูแล้วป้าตัวท็อปว่ะ
ไปข้อแรกกันเลยนะฮะภาพยนตร์เรื่องไหนของ Marvel ที่ทำรายได้สูงที่สุด
จากประสบการณ์ของพี่นะที่ดูประมาณในเนี้ยก็คือดูประมาณเรื่องหนึ่ง
ก็เคยดูเรื่องหนึ่ง
หนูว่าน่าจะเป็น Black Panther นะคะเพราะว่าแบบหนังเรื่องนี้ดังมาก
จริงใจมาก
จริงปะ
จริง
จริงใจเกิน
อุ้ยแต่เรื่องอื่นก็เนี่ยเวนเจอร์อะ
เวนเจอร์
คนน่าจะดูเยอะนะเยอะนะแบบ
พี่ตอบอะไรหนูตอบด้วย
หนึ่ง
เธอหลอกฉัน
จริง
3 2 1เปิดคำตอบคุณแม่ โอ้
ไหนหนึ่งอะไหนหนึ่งอะ ไหนหนึ่งอะ
ทำไมตอบสามกันหมดเลยวะเนี่ยตอบสี่อยู่คนเดียว อะไรกันน่ะ
จะถูก
ไม่
ไม่เดียวจะถูกคนเดียว
จริงไม่แน่ ไม่แน่
ไม่ต้องเฉลยแล้วแหละขนาดนี้เอาเวนเจอร์เอเก
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
ข้อนี้นะครับทุกคนยกเว้นเข็มได้1คะแนน เดี๋ยวไปข้อต่อไปกันเลยนะครับตัวละครใน Marvel ตัวไหนที่น้ำหนักเยอะที่สุด
อีกข้อ2เป้ามันมี2ตัวนะมันแบ่งกันอยู่นะ
Black Widow แน่
ใช่ไหมอุปกรณ์เขาจะเยอะเนาะ
หนึ่งอีกแล้วเหรอ
หนึ่งอีกแล้วเหรอจิ๊บไปเลยไม่เชื่อจิ๊บแล้ว
ลองสังเกตดีๆใน5ตัวเลือกอ่ะมันจะมี2ตัวที่แตกต่างจากตัวอื่น
และคูณ
และคูณ
ใช่เหรออันนี้มีเกาะด้วย
คูณมันหนักนะ
ให้เวลา10วิสุดท้ายนะครับในการเขียน1 2 3
เย้
คะแนนเอกฉันท์อีกแล้วนะฮะตอนนี้มี5 4คนแล้วก็4 1คนนะครับ
อุ้ยใครตอบสี่
จิ๊บเอง
จิ๊บ
จิ๊บเดา
คำตอบก็คือย้อนดูข้อ5ครับ ด้วยน้ำหนักตัวที่ 95 กิโลกรัมนะฮะเป็นคนที่หนักที่สุดคำถามต่อไปฮีโร่ที่ตัวสูงที่สุดใน 6 ข้อนี้ครับ
ตัวแรกคืออะไร
วิชั่นคืออะไร
วิชั่นคือ
มันคือญาติกับสไปเดอร์แมน
ไม่น่าเชื่อได้ ไม่ฟังแล้วคนเนี้ย อะไรนะ
เอาดีๆ
หรอ
อ๋อ ใช่ จริง อันนี้จริง Ant-Man มันตัวสูงจริง
จริง
มันแปลงร่างได้ มันยืดได้ Ant-Man ใหญ่มากเลยนะ เหมือนในเนี่ยก็ซิล่าตัวเบลอเลยนะแมนอะจริง
งั้นตัดสามทิ้งอะ
เอ้ย
ทุกคนไม่มีใครเชื่อหนู
เราคุยกัน
3 2 1
ทำไมสมัยทำกับพี่แบบนี้
คำตอบที่ถูกต้องก็คือ Ant-Man ข้อ
บอกแล้ว เธอไม่เชื่อฉัน บอกแล้ว
ข้อต่อไปนะฮะ ฮีโร่ที่รวยที่สุดใน 6 ข้อนี้คือใครครับ
ไอรอนแมนไงเขารวยนะเขาเป็นทายาทเศรษฐีนะเฮ้ยหรือว่าด็อกเตอร์สเตนบ้า หมอในมิติเวลาได้เลยนะ
เลือกจากคนหล่อได้ไหม
ถามว่าสไปเดอร์แมนไม่รวยเหรอ
สไปเดอร์แมนเป็นเด็กเป็นแฟนหนู
เลิกแยกย้ายค่ะแยกย้ายจบจบแล้วจบ พี่พูดความจริงตลอด
3 2 1เปิดขึ้นมา
เอ้าพี่เข็ม
อ้าวคำตอบข้อนี้นะฮะ คือ Black Panther ครับผมข้อ 5
อุ๊ยถูกด้วย อุ๊ยแย่จัง
เปลี่ยนเลย
อันนี้มีเข็มถูกคนเดียวนะฮะ
ตบมือแบบดีใจ
ขอบคุณนะขอบคุณนะขอบคุณนะ
อาวุธใน Marvel อันไหนที่คนใช้เยอะที่สุด
ค้อนหนูว่าค้อนใช่ไหม
แต่โล่ก็คนเอาไปใช้เยอะนะ
จิ๊บเพิ่งบอกมาก่อนเข้าเซต
ว่า
สไปเดอร์แมนเอาโล่กัปตันไปใช้
ใช่สไปเดอร์แมนเอาโล่กัปตันไปใช้แต่ว่าค้อนน่ะเอากัปตันอเมริกาก็ถือได้ไม่ใช่เหรอ
หนูว่า
เดียเหมือนมีคำตอบในใจ ที่รู้สึกว่ามั่นใจมาก
หนูรู้สึกว่าหนูจะเชื่อตัวเอง
โอเคพร้อมนะให้3วิสุดท้าย 3 2 1 เปิดคำตอบได้
ครับ
อ้าวโอ้โหมีอะไรแล้วฮะ
ฉันเหมือนเธอ
2 มี4
เชื่อเธอ
โล่กัปตันอเมริกาเบอร์2ครับผม ตัวละคร multiverse เยอะที่สุดคือตัวไหนครับ
นี่แหละได้ความงงไปนี่เอง
โลกิ
ทำไมคะ
เพราะว่าโลกิอ่ะมันชอบโผล่ไปหลายๆที่อ่ะเพราะว่าน้องชอบ warp อะโลกิอ่ะแล้วยิ่งในซีรีส์ของตัวเองคือไปไหนมาไหนก็ไม่รู้จนตอนนี้ก็ยังหาไม่เจอแล้วก็ไม่รู้ตัวไหนตัวจริงไม่รู้ตัวไหนตัวปลอมด้วยตอนเนี้ยสไปเดอร์แมนก็เยอะนะเคยเห็นสไปเดอร์แมนสีดำป่ะ
มีเหรอ
มี
ใช่
มี
แต่ว่านะ เห็นแบบมันมีหลายตัวมากเลยสไปเดอร์แมนเฮ้ยอันนี้ผมบอกคำตอบหรือเปล่ามันจะมีฉากที่เขาชอบมาพูดกันว่าเอ้ยเดี๋ยวตัวนั้นมารวมตัวกัน
เฮ้ย
หนูคิดว่าสไปเดอร์แมนไม่ใช่
ทำไม
เพราะหนูเคยเห็นร่างเดียวไม่รู้
จริงเหรอสไปเดอร์แมนมีหลายร่าง
มันมีสีดำด้วยนะ
มีสีดำด้วยนะ
โอเคไม่ใช่ละ
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
โลกิแหละ
ใช่ไหม พี่ตอบสไปเดอร์แมนเหมือนจิ๊บ
ใช่ตอบสไปเดอร์แมนเหมือนกัน
จริงทำไมก็ตอบสไปเดอร์แมน
ให้เขียนคำตอบลงได้เลยนะฮะหนึ่งทุกคนชูคำตอบขึ้นมาครับ
เอ้า
โอ้โห ไหนสไปเดอร์แมน
ทำไมไม่เป็นไรนะ จิ๊บทำไมจิ๊บทิ้งเพื่อนแบบนี้อะจิ๊บเดี๋ยวจิ๊บก็จะต้องตอบสไปเดอร์แมนไงทำไมปล่อยสมัยตอบสไปเดอร์แมน
โลกินะครับ ในตอนนี้ทุกคนได้คะแนนยกเว้นสมาย
เย้ ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยตบมือ
เย้
ตัวละครที่พูดมากที่สุดใน6ตัวนี้ครับ
กูด มันพูดทั้งเรื่องเลยนะ I am Groot I am Groot อ่ะมันพูดไม่หยุดเลยนะ
ถ้าสมมติว่าใครเคยดู Ant-Man เนี่ยจะนึกออกเลย
นึกออกแล้ว
นี้ง่ายมาก
อุ้ยมีคนตอบแล้วอ่ะมีคนตอบแล้วอ่ะไอรอนแมนเขาก็พูดเยอะนะเวลาเขาแบบอธิบายแบบเขาชอบอธิบายไง
ตอบแล้วแสดงว่ามั่นใจใช่ไหมเนี่ย
หนูไม่เชื่อใครแล้วเลย เชื่อตัวเอง
อุ้ยสมัยพี่ว่า แรงสมัยนะรอบเนี้ย
หนึ่ง สอง สามตอบมา โอ้ นี่ข้อหนึ่ง
ฉันตอบสไปเดอร์แมนจริงๆฉันตอบสไปเดอร์แมนฉันพูดจริงไม่โกหก
ก็คือลูอิสครับ
ไม่เพราะว่าเมื่อกี้มีคนพูดอะใครพี่โมปะ ที่บอกว่าถ้าใครดู Ant-Man แล้วจะรู้เลย ก็เลยแบบ
กระสอบทรายแห่ง Marvel นะครับคำถามนี้คือใน6ตัวนี้ใครที่โดนกระทืบบ่อยที่สุด
แต่มันจะมีตัวหนึ่งที่เอะอะก็โดนเอะอะก็โดน
ใช่ที่แบบ
โผล่มาก็โดน
สู้ไม่ชนะใครเลย
หักหรือเปล่า
สไปเดอร์แมน
อุ้ยแต่ฮักเขาก็สู้เก่งนะ
ฮักตัวใหญ่นะเหมือนกระสอบทราย
สไปเดอร์แมน
หรือสไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมน
หรือว่าข้อสอบ
อันนี้เขาดูมาทฤษฎีอะไร
ไหนขอทฤษฎี
ทฤษฎีคือเขาดูไม่มีอาวุธอยู่คนเดียว
แต่เขาแข็งแกร่งนะ muscle ของอ่ะ
โอเคเดี๋ยวให้เวลาเขียนคำตอบนะฮะ10 วิสุดท้ายดูที่เราจะเชื่อใครได้บ้างนะฮะเปิดขึ้นมาครับ
เย้
ผมไม่มี Ant-Man สักไซส์ และคนที่ตอบถูกก็คือเข็มกับจิ๊บครับเป็นโลกิ
เย้ Ant-Man
อัปเดตคะแนนให้ฟังรอบนะฮะตอนนี้ สมายมีทั้งหมด3คะแนน
ว้าวเยอะมาก
จิ๊บมีทั้งหมด6คะแนน ตามมาติดๆนะฮะสายธรรมะอยู่ 4 คะแนน ตามติดๆกับตีข้างเข็มอยู่ที่ 5 คะแนน และเดียก็ยังตามมาอยู่ที่ 4 คะแนนนะครับ
อันนี้ได้คนแพ้แล้ว ยอมแพ้แล้ว
อ่ะคำถามคือสัตว์เลี้ยงตัวไหนที่น่ารักที่สุดในใจพายครับ
อ๋อในใจพายด้วย
คือใครสนิทกับพายมากสุดก็คือจะรู้ใจ
ง่าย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 มากพายพี่รู้ใจพายเดี๋ยวรอดูคำตอบเลย จริงๆอ่ะพายชอบเนี่ยตัวเนี่ย ฝั่งขวาสุดในเบอร์ 5
โลกิ
ชอบมาก ใช่จระเข้พายชอบเพราะว่าเคยเห็นจระเข้เวลามันลอยน้ำปะแล้วขามันไม่ได้ลอยด้วยอ่ะที่มันห้อยอย่างเงี้ย พายก็เลยติดใจชอบน่ารักเฮ้ยจริง
สมัยเชื่อไหม
ไม่เลย
พายอยากไปบ้านหนูเพราะว่าพายอยากไปหาน้องหมา
อุ้ย
คิดดูให้ดีนะฮะน้องพายจะชอบตัวไหน 2 3เปิดขึ้นมาครับ
เอา พี่สาย
เฉลยนะครับอันนี้คำตอบจากน้องพายมาเองนะครับพายชอบตัวไหนครับ
ถ้าในจักรวาลแล้วจริงๆเราชอบโลกิแต่ว่าถ้าในด้านสัตว์เลี้ยงแล้วก็ยังไงก็ต้องเป็นแมวหรือว่าคุณกูสนั่นเองทุกคนเป็นไงบ้างตอบถูกกันไหมพี่เข็มถ้าพี่เข็มตอบผิดพายจะโกรธมากเลยนะ จำไว้
กูสนะครับ
เอาตอนแรกจะตอบ
จะตอบแล้ว
ตัวละครที่เปลี่ยนทรงผมบ่อยที่สุดใน Marvel นะฮะคือตัวไหนครับ
นิกเฟอรี่
จริงหนูว่าข้อนี้
เคยเห็นมาหลายร้อยทรงมากคนนี้
เคยเห็นตอนรอนผมเนี่ย
จริงน่ารักใช่ไหม
ใช่ตอนรอนพักไหนวะ
อันนี้จริงๆเขาก็ทำผมอยู่นะพี่ต้องเห็นแบบตีฟาร่าเลย
ใช่ยังตีฟาร่าอยู่
ว่าอะไรดี
ผู้หญิง
ใช่ไหมผู้หญิงมันต้องเปลี่ยนผมบ่อย
แต่ทอเขาเคยผมสั้นนะสมายรู้สมายรู้
กะว่าจะจำจี้มาเขือปอแปะ นับแล้วได้
นี่นับแล้ว
โอเคเอาละนะ
ทำอะไรอ่ะพี่สาย
ต้องไปคุยกับมอลลี่แล้วเหรอ
ฉันก็ไม่เธอดูหรอก
ขอดูด้วย
สาม
โอ้จิ๊บแบบกลัวเวอร์
2 1อ้าวตอบครับต้องตอบแล้ว เลือกมาหนึ่งตัวเลข
โอ้ย
ไหน
เรื่องนี้กูนี่แล้วคน
นี่1 กับ 3นะครับแสดงว่าสองฝั่งคำตอบไม่เหมือนกันแสดงว่าจะมีผู้แพ้หนึ่งคนแน่นอนนะฮะแต่ใครที่จะเป็นคนโดนลงโทษ คำตอบก็คือ 1 2 ตอนนี้จิ๊บมีทั้งหมด 7 คะแนนครับผม เข็มมีทั้งหมด 6 คะแนนครับผมตามนิดเดียว สายธรรมะมี 4 คะแนนครับ เดียมี 4 คะแนน แล้วก็สมัยก็มี 4 คะแนน
ก็ต้องมีตัดคงตัดสินหรือเปล่า
ข้อนี้จะเป็นข้อตัดสินสุดท้ายนะฮะเพราะว่าเรามีผู้แพ้ 3 ท่านด้วยกันที่คะแนนเท่ากัน เราจะต้องลดให้มันน้อยลงหน่อยด้วยคำถามพิเศษข้อนี้นะฮะ ใครที่ยกมือและตอบถูกได้ก่อน ก็จะเป็นผู้ที่รอดชีวิตจากรอบนี้นะครับ พร้อมนะฮะ 1 2 3ฮีโร่ตัวไหนที่คนญี่ปุ่นชอบที่สุด
จากการที่ไปอยู่ญี่ปุ่นมานะ คนญี่ปุ่นน่ะเขาอาจจะชอบ Black Panther
โอเคไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
เฮ้ยแต่ว่าในเนี้ยมันมีเวอร์ชันญี่ปุ่นด้วยนะฮีโร่ตัวหนึ่งอ่ะ อันนี้จริง
เฮ้ยมีคนยกมือ มั่นใจนะหนึ่งครั้ง
Black Panther
Black Panther นะครับ
เป็นคำตอบที่
เป็นคำตอบที่ผิดนะครับ
จะบอกว่าเป็นฮีโร่
เฮ้ยมาอีกแล้ว
คนมอง
เฮ้ยตายมีความหวัง
สไปเดอร์แมนค่ะ
สไปเดอร์แมนถูกต้องนะครับ ครับ ผู้แพ้นะฮะรอบนี้เขาก็มีด้วยกันทั้งหมด 2 คนนะฮะ นั่นก็คือเดียกับสมายนะฮะ
ดีใจอย่างนี้
โอเคต่อไปเป็นบทลงโทษ และก็ได้สู่ช่วงเวลาลงโทษ บทลงโทษก็คือ จะโดนเขียนหน้าจากผู้ชนะนะครับ
ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะ
เขียนให้สวย
พี่ไม่ได้อยากทำเลยพี่โดนทีมงานสั่งให้ทำ
ไม่จริงๆแล้วพวกหนูอ่อนให้นะ
ใช่
จริงๆแล้วพวกหนูรู้แต่ว่าแกล้งโง่
ใช่จะได้แบบ airtime
อุ้ยต้องขอบคุณมากๆขอบคุณทั้งสองคนมากจริง
โอเคเริ่มที่ผู้ชนะของเราเลยฮะจิ๊บ
ไม่อยากทำเลย
สองครั้งซะด้วยอุ้ยรัก
โอ้โห โอ้โห รักมาก แคทอายไง
จิ๊บขับแรงมากอะ
เย้ก็จบกันแล้วนะคะกับ EP แรกเนาะของพวกเรากับ HATO Top Class นั่นเองเป็นยังไงบ้างใหม่กับน้องใหม่
จิ๊บชอบ
นี่ให้มงเขาหนึ่งให้มงนี่ EP แรกก็มงลงแล้วนะจบลงเลยฝากใส่มงให้น้องด้วยนะคะ สมายบ้างเป็นไง
ชงโง่ไปเยอะเลยเออเลยนะคะ
แต่ว่าอ่อนให้ไง
อ๋อใช่ใช่เออ
EP หน้าระวังมงนะ ระวังนะจะไม่มีมงใส่
เจอกัน
นี่ได้
เป็นน้องเดียดีกว่า เป็นไงเดีย
ก็สนุกค่ะจริงๆแล้วถ้าสมมติว่าดู Marvel ก็คงแบบตอบได้เยอะกว่านี้อะค่ะ แต่ว่านี่ไม่ได้ดูก็รอดูเทป topic อื่นละกันนะคะ อาจจะได้มงแทนซิปก็ได้
นี
ใช่นะคะจะรอวันนั้น
่
นะคะ
ไม่ต้องเอามาแล้วละคนนี้ ไม่ต้องชวนมาแล้วนะ EP เดียวพอ เป็นไงทรายวันนี้กลับมาแบบว่าออกอีกรอบหนึ่ง
กลับมาก็ดีค่ะ รอบนี้มีแบบ
มีน้องๆด้วยเนาะใช่
เพื่อนๆมีน้องๆมีมาด้วยก็สนุกดีค่ะ ก็เครียดดี เป็นการแบบใช้หลักการมั่วๆดีค่ะ
ขอบคุณน้องทุกคนมากๆแล้วก็พี่ทีมงานทุกคนมากนะคะที่เรียกว่าสนุกมากคือคิดถึงบรรยากาศนี้เนาะแล้วก็บอกเลยว่าเราไม่ได้มาแค่ EP นี้ EP เดียวแน่นอนนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาพบกับพวกเราใหม่ใน EP หน้านะคะกับ HatoBito Top Class เย้